ต่อไปเป็นในเรื่องราวของตระกูลเลขเจ็ดจุดเด่นของเลขเจ็ดเป็นคนที่ ไม่ใช่เป็นคนที่สิจุดเด่นของเลขเจ็ดจะเป็นบุคลิกนัยยะแนวโน้มที่อดทนได้รอคอยเป็นเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ยาวไกลมีวิสัยทัศน์กว้างไกลหรือว่าหากจะทำในเรื่องราวของการเก็งกำไรต่างๆนานาหรือการต้องอดทนรอคอยทำอภิมหาบิ๊กโปรเจกต์ต่างๆนานาเนี่ยสามารถใช้เลขเจ็ดได้ตรงนี้จะเป็นจุดเด่นในเรื่องราวของตระกูลเลขเจ็ดนะคะนิ่งได้รอคอยเป็นอันนี้คือจุดเด่นของเขาถามว่าจุดเสียมีไหมมีค่ะ ช้ายืดยาดคิดนานดูแก่ดูทึ่มดูเฉ่มดูเชยทั้งนี้ทั้งนั้นจะเป็นในเรื่องราวของจุดด้อยของเลขเจ็ด จะเด่นยังไงก็ต้องดูคู่ประกบด้วยนะคะว่าถ้าคู่ประกบออกมาดีก็จะมีจุดเด่นมากกว่าถ้าคู่ประกบเสียก็จะเป็นจุดด้อยที่มากกว่า